สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พบกับช่องแล้วแต่ด้านะคะ มาอีกแล้วเด็กหน่อยซุ่มมูนี่
อยากเล่นน้ำครับ เล่นได้บ้างครับ
จ้าคุณนี่เขาสิเลนบ่ไปถามพี่โอเบิ้งไป
เล่นครับ
ก็วันนี้พี่แพนจะมาปาร์ตี้ย่างหมูนะคะนี่ค่ะพี่แพนโอ้ยนี่ค่ะ หมูย่างของพี่แพนสูตรพี่แพนได้เองนะคะ วันนี้เราจะมาปาร์ตี้ย่างย่างย่างวันนี้ไม่ใช่ปาร์ตี้ย่างหมูนะคะทุกคนก็พี่แพน
ย่าง
เตรียมเนื้อมาจากบ้านนะคะ กลัวพูดผิดกลัวพูดผิด แล้วก็อันนี้นะคะ ไม่ได้รีวิวนะคะ แต่ว่าพี่แพนจะมาบอกว่ามันถูกมาก เพราะพี่แพนลองสั่งมาดู ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ คือจะมารีวิวให้ดูแหละ แต่คือไม่ได้เงินค่ารีวิวแต่อย่างใดนะคะไปโอเคแล้วก็ได้เตานี้มาแล้วนะคะ พี่แพนไม่ได้ค่าโฆษณาสักบาทเดียวนะคะ พี่แพนซื้อมานะคะ ก็จะบอกว่าซื้อมาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท แต่ไม่รู้ข้างในมันจะสมราคามันไหมหรือมันจะดีเกินจริงหรือไม่ดีนะคะ เดี๋ยวพี่แพนจะไปเปิดให้ดูฝั่งทางนู้นนะคะ ไปเตรียมย่างเนื้อกันค่ะทุกคนตามพี่แพนมาเลย ริมสระน้ำของเราเรียบร้อยนะคะ มาย่างเนื้อกินบรรยากาศกันค่ะทุกคน กินเนื้อสิ ไม่ใช่กินบรรยากาศ กินเนื้อด้วยกินบรรยากาศด้วย <laughs> โอเค อันนี้แพนก็จะมา เปิดให้ดูนะคะ ว่าราคาเตาย่างราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท อันนี้คือในรูป มันจะเป็นยังไง ข้างใน พอได้อยู่ มันจะเป็นเหล็กบางๆนะคะ ได้ยินเสียงน่าจะรู้มั้งเนาะบางแรง แต่ก็ใช้ได้อะในราคาหนึ่งร้อยเก้าหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท น่าจะย่างได้หลายรอบอยู่นะคะนี่นะคะอันนี้จะเป็นขาตั้ง โอ้ขาตั้งน้อยโคตร มันต้องเอาน้ำใส่ก่อน
มีความสุข
นี่คือขาตั้งนะคะ คือลมพัดน่าจะหักนะคะ นี่ก็เป็นการเริ่มจุดไฟแล้ว ถ้ามันไหม้เราจะทำยังไงเนาะทุกคนเป็นย่างหมูนะคะ กินกินหมูย่าง อ่า บรรยากาศอาทิตย์ตกดิน หมูก็หมักมาจากบ้านแล้วนะคะ ก็จะกำลังได้ที่แล้ว ระหว่างที่รอไฟติดนะคะ เราไปเดินชมสวนกัน อันนี้คือคือเขาออกแล้ว อันนี้เป็นบันไดนะ บันไดลงน้ำโอ้อย่างดี เดี๋ยวเปิดน้ำขึ้นมามันก็น่าจะท่วมบันไดนี่แหละ แต่ว่ามันจะมีที่อันนี้ให้โอ้ยังได้ feel อะค่ะทุกคน นั่งเล่นตรงนี้ก็ได้ นั่งหย่อนขาเล่นน้ำก็ได้ เป็น feel บรรยากาศที่ได้มาก เออแล้วให้ดูพระอาทิตย์ตกดินด้วย ตอนนี้เป็นเวลาหกโมง พอดีมั้งน่าจะหกโมงหน่อยๆนี่นะคะนี่ก็คือพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เป็นตรงสวนพี่แพนพอดีมันเป็นที่โล่งแล้วมันก็จะเห็น ตรงนั้นชัดเจนมาก อะไรของมัน
อ๋อไม่ไม่กำลังเยิ้มกับธรรมชาติ
อันนี้ก็เด็กน้อยก็มาจองคิวแล้วจองคิวเล่นน้ำแล้ว
เอาน้ำไหม
ยังไม่เปิดทางการนะคะ แต่มารอทุกวันเลย มันเห็นเรามา มันเหมือนมันมีตาช่วย แล้วก็วันจันทร์นะคะ ไม่ใช่วันจันทร์น่าจะเป็นวันอังคารแล้วเพราะว่าติดต่อไปทางย่าที่จะเขาจะมาส่งนะคะ เขาบอกว่ารถไม่ว่าง อ่ารถอีกคันนึงพังก็เลยบอกว่าประมาณวัน
มั่วอีกใครจะไปกล้าทำ
อังคารตอนเช้า อ่า พี่แพนจะถ่ายให้ดูวันอังคารตอนเช้านะคะ
มั่วพูดโกหก
แล้วก็
ฉันโกหกเขาจะมา
น่าจะได้ลงวันพุธ
บอกว่ามั่ว
อ่า ประมาณวันพุธพฤหัสรอชมเลยค่ะทุกคน ว่าปลูกหญ้าแล้วมันจะสวยงามแค่ไหน แล้วก็จะทำทำบันไดตรงนี้มันตรงนี้
แล้วมันก็ไปดูคลิปโผ
มั่วเพราะว่ามั่วเนาะ
อะไรเด็กน้อยชักว่าวปะ
ไอ้นั่นมันว่าไอ้นี่เอากระดอยัดตูดไก่
มันมันเลยมันพูดมั่ว
เอาจริงๆให้มันทำจริงไหม
พูดเล่นพูดเล่น
ไม่
อ๋อโอ้โห เฮียเอากระดอยัดตูดไก่เฉยเลยมึง
ผมเห็นในคลิป
เออ เองอายุเท่าไหร่นี่ฮะ
อายุสิบสี่
สิบสี่
สิบสองครับ
สิบสอง แล้วเองไปรู้เรื่องไอ้อะไรมาจากไหนเนี่ย
มันผมเห็นในเฟซครับ
อ๋อเห็นในเฟซ เห็นในเฟซใครเฟซพี่อมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่นี่
ผมเห็นในเฟซผมครับมันไอเด็กหน่อยไอกัมพูชามันเอากระโดดไปทิ่มถูกใจ ไอ้นี่มันนะ
นี่แหละทุกคนเดี๋ยวนี้สังคมอ่าโซเชียลมันกว้างเออเด็กมันจะรู้เร็วแบบนี้แหละก็คือต้องให้พ่อแม่
ไอ้นี่ไง
ญาติพี่น้องนะคะ ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเนาะเพราะว่าตอนนี้สื่อโซเชียลนี่ มันเร็วมากเออบางทีเด็กน้อยก็รับรู้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ เราต้องคอยสอนเออมามาดูทางนี้ค่ะทุกคนฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมเดิมๆนะคะที่พี่แพนอ่าถ่ายให้ดูนะคะ พี่แพนก็ มาเล่นนี่ทุกวันเลย ย้ำเลยว่าทุกวันนะคะ นอกจากวันที่ฝนตก หนักๆจะไม่ได้มา เพราะว่ามันมัน กลัวฟ้า เออ เมื่อวานเมื่อวานถ้าใครได้ดูคลิปพี่แพนก็วิ่งเล่นตากฝนอ่าคลิป ก่อนหน้านี้นะคะ แต่วันนี้ก็คืออากาศบรรยากาศดีมากเดี๋ยวสักหน่อยมันก็จะเริ่มมืดแล้ว แล้วก็จะพระอาทิตย์ตกดินจะสวย ใครได้ดูคลิปเมื่อวานก็ จะรู้ว่ามันสวยขนาดไหนนะคะ วันนี้จะไม่ขึ้นไปหรอกขี้เกียจ
ขี้กลาด
<laughs> วันนี้เรามาทำอ่าปาร์ตี้ย่างเนื้ออ่าเล่นน้ำเล่นสไลเดอร์นะคะ ให้ดู feel ว่ามันน่าเล่นขนาดไหนนะคะ
เข้าไปเข้าไปในใจหนูไงจะเป็นไปได้ไหมเธอเรานั้นได้รักกันพี่ขอสัญญาจะทำให้หนูรู้สึกพิเศษไปทุกวันบอกแล้วฉันจะโทรไปหาเธอขับรถไปด้วยความเร็วเกินหนึ่งล้านปีแสงและฉันจะบิดหมดบอกแล้วรีบไปบอกรักเธอและตอนนี้เธออยู่
ย่างชิ้นโอ๊ยยังดอกผีเอามีดจับเอาอยู่
ฉันจะโทรไปหาเธอขับรถไปด้วยความเร็ว
นี่เฮ้ยมันจะไฟขึ้นขนาดนี้วะ มันบ่แห้งดอกเนาะ อันนี้เนื้อหมูนะคะ จากตุรกีลุงแซมเอามาฝากนะคะ แกกลับบ้านเกิดเมื่อวัน ก่อนแกก็เลยเอาเนื้อมาฝากเออมาดูว่าเนื้อย่างเนื้อของประเทศเขาจะอร่อยขนาดไหนบ้านเฮากันเลยแล้วเนาะ
เหนื่อยยังว่า
ในระหว่างที่รอหมูย่างนะคะนี่ย่างหมูริมสระน้ำนะคะ ก็ชมการเล่นไซเดอร์ไปก่อนนะคะทุกคน เอาลงเถอะทีเลย
ร้านน้ำที่ร้านน้ำ
ลงมาเลยเปียกอยู่แล้ว โอ้ยน้ำนิดเดียวเอง ยกไม่ได้นะทุเรศ <laughs> โอ้น้ำกระจายอย่างแรงอ่ะ ถ้าแอดมินตันมันแรงกว่านี้นะเว้ย เอ้ยเปิดน้ำมายังเปิดน้ำมายังมันจะได้เต็มสระเปิดแล้วใช่ไหมเอาน็อตลงมาเลยน็อต ลงมาเลย ใช่ใช่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวดูหมูย่างก่อน ไม่สละสู
เอาคุณเอา
เย่อมดูหมูย่างอมอยู่ในสระกับหมูย่าง ย่างสุด เย่ฟิวยังได้ค่ะทุกคน หมูย่างพระอาทิตย์ตกดิน ขาดขาดแค่ขาดแค่เบียร์นะเนาะดูบรรยากาศโคตรสวย เอาทำไมเกย์สองคนนี่ทำอะไรกันนะเกย์คนสองคนนี่ อ๋อนี่ เออมันเหมือนเบาๆอ่ะโอม เหมือนเบาๆล่ะ มันไหลไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ใช่
ได้อยู่ เอาคนเร็ว
โอ้น่ากินมากค่ะทุกคนนี่ นี่อันนี้ขี้มือไม่ใช่เขียวนะขี้มือไม่ใช่เขียว
โอ้อยากกินเนื้อย่างแล้วป่ะ
มามาใกล้แล้วใกล้แล้ว เล่นรอเลยเดี๋ยวจัดย่างไว้รอเอ้ยทำไมสีสีมันเป็นสีส้มงี้
อะไร
ขาเป็นสีส้ม
ขา
ขาพี่นี่แหละเออแสงเป็นสีส้มเลยอ๋อเออเริ่มเป็นสีส้มแล้วให้ขาเป็นสีส้มเฉยเลยอ๋อ ขาเนียนพแรงโพด เป็นเพราะแสงนะคะทุกคน ขายังเนียนนะคะ
เอ้ยอุ้ยตาบเลยว่ะ
ไหนนัดกับชินัท
ทำไม่เป็น
เอา
สูดลงเลยเมื่อกี้เหมือนเหมือนอีเลี้ยวสักดากเลย
แต่เหมือนมันไอ้นี่เราไอ้พัดทำเป็นง่ายๆนะแต่โอมทำเป็นเหมือนแบบน่ากลัวเลยเออ อ่ะเรามากินหมูย่างดีกว่ากันค่ะชิมก่อนสักคำ
อุ้ยมุมนี้มุมนี้ได้ feel อ่ะพี่แค่กินไอ เอาลงตอนมืดอย่างนี้
โอ้จูดกับหอนรู้จักคือกูแน่ไปว่าก็ได้ ไม่เงี้ยวๆคือไม่ขยำยากก็ เออนะว่ามันมีมันนะ
ย่าง
เป็นไงครับแม่
มันเหลือบ่ดีทุกคนนี่บ่แซ่บ
เป็นเนาะ
ทุกคนนี่บ่แซ่บ
กำลังนุ่ม
ไม่ทุกคนนี่หยาบ
มันติดมันอยู่ไม่หยาบแล้วนะ ของเสียบนะคะทุกคนก็วันไหน เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวจะบอก มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย ของแซ่บ
อันนี้เขาเรียกว่าเนื้ออะไรพี่เนื้อโคขุนหรือว่าน้ำอะไร
ห่อหมูมาเองนะคะทุกคนนะ
อันนี้เขาเรียกว่าเนื้ออะไรพี่
อันนี้อ่าเนื้อหมู จากตุรกี
Okay.
โอ้ยในมุมนี้แจ๋วเลยเนี่ย
แจ๋วข้างสระน้ำนี่สุดยอดแล้ว
อุ้ยไฟกำลังแรงพี่เนาะ
อืม
ไม่แซ่บ
โอเค
A few moments later.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งชิ้นพี่แพนขอชิมก่อน
เอ้าไฟเฮาเด้คือบ่มีบัดนี้
เค็มไหม
นั่งกินข้าวให้จังไดเนี่ยมีแฮงบ่บัดนี้
เฮ้ย
มีข้าวพอดีเลย
ทำไมวันนี้กูรู้สึกอยากกินข้าวหลามวะ
พอดีมาก
มึงอยากกินข้าวหลามหรือว่ามึงอยากไปหาน้องเขาวะกูอยากกินข้าวหลามจริงๆแน่กูรู้นะมึงคิดอะไรอยู่ไอ้โอม
อร่อยมากค่ะทุกคน หมูย่างไปเลยที่ได้ feel มากกับบรรยากาศแบบนี้ค่ะน้ำจิ้มนะ
อ่ะมีแก้วน้ำเนี่ยไม่ว่ามีแก้วน้ำมา อุ่น
ฉันจะบิดหมดปอแล้วฉันจะโทรไปหาเธอขับรถไปด้วยความเร็ว
ไอ้ขจรศักดิ์ไปทำอะไรแล้วเนาะ
ล้านปีแสงแล้วฉันจะบิดหมดปอแล้วรีบไปบอ
อืม
โทรเลย
กรักเธอและตอนนี้
ชวนอย่างดีหาเอ้ยโทรมาตั้งแต่เย็นแล้ว พี่เลย เราเอออาไปไปเถอะไป
อืม มีรสชาติ หมูมันน้อยนะใส่เกลือไปหนักมือนิดนึง มันจะมีรสชาติเค็มๆนิดนึงแต่จิ้มกับน้ำจิ้มมันจะเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานก็พอดี หรือว่ากินกับข้าว แต่ถ้ากินสดๆมันจะมีเค็มปลายๆนิดนึง อันนี้ยังไม่ perfect แต่ก็ได้บรรยากาศดี
อื
เอ๊ะ
มเค็มป่ะ
<laughs> เข็ม
จริงเหรอไม่ค่อยอร่อยไหม
เกลือน้อยเดียวเองนะ
มาหันมาด้วยหันมาด้วย
อืม
เฮ้ยไฟเราอยู่อะไรตรงนั้น
อ่ะ
แปลก
ถือว่าได้อยู่ กลางๆ
อืม
เอาข้าวมากินทุ่งนา ถ้ามีบ้านอย่างนี้นอน ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วทุกคนเริ่มแสงจะไม่เห็นแล้วนะคะก็เอาเท่าที่ได้นะ เออ
ยืดมากเลย
โอ้มึงเรือทำไมหา
<laughs> เก่งกับใจจี
เรียกพักโอเคค่ะอันนี้ก็เดี๋ยว มืดแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นแล้วเออถ้าจะให้พี่โอมถือไฟอย่างนั้นตลอด ก็คงจะเหนื่อยเนาะ
ให้ระดับเน็ตไอดอลมือหนึ่งแห่งประเทศเมืองไทย
ก็เดี๋ยวให้มันไปเล่นน้ำแล้วกันพี่แพนก็จะขอย่างหมูกินต่อนะคะทุกคนก็เจอกันคลิปหน้าประมาณวันพุธอ่าเดี๋ยวพี่แพนลงการ ช่างเขาจะมาปลูกหญ้าเดี๋ยวแพนถ่ายปลูกหญ้าให้ดูนะคะแล้วก็จะถ่ายโดยรวมให้ดูว่าจะสวยขนาดไหนนะคะเพราะว่าเป็นสีเขียวแล้วล้อมรอบๆก็เป็นอ่าต้นกล้าเล็กๆสีเขียวๆแล้วคือมองไปก็คือเขียวเขียว ชอุ่ม เขียวกระจุงกระจายอะไรของมันเออไปแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าอีกในสวนเรานะคะจะสวยขนาดไหนรอติดตามชมวันพุธหน้าค่ะเฮ้ยพุธนี้สิพุธหน้าเหรอพุธนี้นะหรือพุธหน้าอ๋อพุธนี้ <laughs> โอเคทุกคนเจอกันที่หน้าบ๊ายบาย